ผมเป็นกรดไหลย้อนเป็นมาได้เกือบเกือบปีแล้วแสบแสบตรงที่หน้าอก กินขวดหนึ่งสองวันพอกินมานานๆรู้สึกว่าชอบ ชอบโดยตามปกติว่าโดยโดยไม่คิดเหมือนกันว่า น้ำ LIMGAR เนี่ยมันจะทำให้โรคของผมนี่หายพอกินบ่อยๆเฮ้ย อาการของ กรดไหลย้อนนี่รู้สึกว่ามันจะหายเลยนะผมก็มักจะพานี้ตลอด สักขวดสองขวด ผมมูฮัมหมัดซายุตีซาอุ ซึ่งเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านบางงูอาแซ ตำบลตันยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสผมเป็น กรดไหลย้อน ซึ่ง เป็นมาได้เกือบเกือบปีแล้วผมมาเจอกับ LIMGAR เนี่ยก็มีลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งมาที่บ้านบ่อย เวลาแกมาเนี่ยแกมาแกมักจะ พา LIMGAR ช่วงเวลาที่เรามีพบปะเนี่ย แกก็จะ แนะนำให้มากิน LIMGAR ผมก็ลองดูนะผมก็ลองดู เอ้ยรสชาตินี่แปลกเว้ยผมก็เลยกิน กินเป็นประจำกินแบบเรื่อยๆพอเวลา เป็นกรดไหลย้อนจริงๆเนี่ยมันจะมีแสบแสบตรงที่หน้าอก ช่วงกลางวัน แล้วก็ช่วง ก่อนก่อนที่จะนอน แล้วก็เวลาที่ผมกินข้าวเหนียวเนี่ยมันจะแสบมันจะแสบหน้าอก เป็นแสบแบบแสบมากๆเลยผมเนี่ย จะมีการประชุมอยู่ตลอดเวลาอาการมันจะมาเนี่ยมันจะแสบหน้าอก แล้วก็ช่วงเวลาประชุมมันก็ติดติดขัดผมจะต้องลา นะผมจะต้องลาแล้วก็ออกการประชุม เพราะสาเหตุการเรามีเรามีมีมีโรคนี้แหละ แรกๆที่ที่ผมกินเนี่ยมันจะ ไม่มีผลอะไร ผมสั่งกินให้สนุก กินให้แค่บำรุงแค่ให้ กระหายน้ำแค่นั้นเองพอกินมานานๆรู้สึกว่าชอบ ชอบโดยตามปกติว่าโดยโดยไม่คิดเหมือนกันว่า น้ำ LIMGAR เนี่ยมันจะทำให้โรคของผมนี่หายพอกินบ่อยๆรู้สึกว่าถามปรึกษาหาถามถามถามภรรยาดูเฮ้ย อาการของ กรดไหลย้อนนี่รู้สึกว่ามันจะหายเลยนะเวลาเรากินข้าวเหนียวเวลาเรากินข้าวไม่ตรงเวลาเวลาเวลาเราจะนอนได้มันไม่ปวดหน้าอกแล้ว กรดไหลย้อนนี่ก็หายตามปกติวันนี้ ไม่มีอาการแล้วไม่มีอาการปวดแสบหน้าอกแล้ว ถ้าคิดคร่าวๆก็ก็ต่อเนื่องแล้วมันหกเดือนแล้ว ก็เราไม่คิดมาก ไม่ได้คิดมากว่าไม่คิดว่าราคาของ LIMGAR เนี่ยมัน มันอาจจะมีราคาหน่อยแต่ว่าถ้า ถ้าเรามีสุขภาพดีนะเราก็พอพอใจก็มีรสชาติเปรี้ยวๆกินผสมกับ น้ำแข็งก็กินอร่อยนะกินเวลาเราแช่ก็กับในตู้เย็นก็รสชาติมันไม่เปลี่ยนเลยก็อร่อยดี กระเทียมเนี่ยผมชอบไปแล้วผมผมกินบ่อยพอเวลาเจอ ยา LIMGAR เนี่ยผสมกระเทียมบ้างผสมน้ำมะนาวมันก็เลยมีรสชาติอร่อยครับผมกิน อาทิตย์หนึ่งประมาณสามขวด กินขวดหนึ่งสองวัน ในกล่องเนี่ยมันมี สิบสอง ขวด ก็คือภายในหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน สองวันต่อหนึ่งขวด สองวันก็หนึ่งขวด กินเป็นประจำ ช่วงสองทุ่มก่อนที่จะนอนนี่ผมกินลิม LIMGAR ผมมักจะกินน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยเวลากินของของมันๆของปิ้งย่างเนี่ยเพื่อบรรเทาอาการเพื่อบรรเทาไขมันให้มันละลายครับผม กลับจากทำงานแล้วก็สอนเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีรู้สึกว่าเหนื่อยล้า เหนื่อยล้า ผมก็เลย ทยอยกินน้ำเนี่ย ก็หลังหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีความรู้สึกเหนื่อยแล้ว เวลาง่วง อ่าเช่นกัน เวลาขับรถตอนช่วงที่ผมไปเดินทางไกลๆเนี่ยผมก็มักจะพานี้ตลอด สักขวดสองขวด เพื่อบรรเทาอาการปวด ง่วงนอน ผมอยากจะฝากว่า น้ำนี่เนี่ย ถ้าเทียบดูราคาแล้วบางบางคนก็คิดว่าราคามันจะแพงหน่อย ถ้าคิดว่าเรามีโรคประจำตัว หรือว่ากรดไหลย้อนที่ผมเคยประสบที่ผมที่ผมเคยมีเคยเคยเป็นโรคนี้มาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเสียดายเลยครับผม เพราะว่าน้ำนี้ มันไม่มีผลกระทบใดๆ เหมือนกับเราดื่มน้ำปกติ เหมือนกับเราดื่มน้ำผึ้งปกติ เหมือนกับเราดื่มน้ำผลไม้ปกติ แต่ว่าน้ำ LIMGAR เนี่ยมันมีส่วนผสม หลายๆอย่างที่ให้บรรเทาอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนที่ผมเคยมีตอนนี้หายเรียบๆ ผมอยากให้แนะนำเพื่อนๆ ที่ต้องการอยากจะหายา เพื่อ รักษากรดไหลย้อนเนี่ยผมแนะนำให้ให้ซื้อ LIMGAR ดีกว่าครับผม